หาดบางแสนช่วงเย็นนะครับ สี่โมงครึ่งจะห้าโมงแล้วนะครับตอนเย็นนะครับ ก็ ยังมี นักท่องเที่ยวเยอะนะครับ ไปทางนี้ก็น่าจะประมาณสัก สี่ห้าร้อยเมตรนะครับนักท่องเที่ยวก็ยังเต็มอยู่นะครับ ทางนี้ก็ ทางนี้ยิ่งเยอะเลยนะครับทางนี้ประมาณ เกือบเป็นกิโลแล้วมั้งครับทางนี้คนเยอะครับ ก็ มา ดูบรรยากาศนะครับการเล่นน้ำทะเลนะครับ คนเยอะมากนะครับวันนี้ที่หาดบางแสนนะครับ ในช่วงบรรยากาศเย็นๆ หลายกิโลนะครับเต็นท์ที่กางเรียงรายเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ นั่งกินนั่งทานกันนะครับเป็นซุ้ม มีเก้าอี้นั่งนะครับเก้าอี้ชายหาด ก็ท่านใดที่มานะครับก็ ในเรื่องของอาหารการกินหรือในเรื่องของ เอ่อที่นั่งนะครับก็พูดคุยต่อรองกันได้นะครับอยู่ที่นี่นะครับ ไม่ใช่ว่ามาแล้วก็เขาว่าเท่าไหร่ก็นั่งเลยไม่ใช่นะครับ โซนหน้าเนี่ยโซนหน้าได้ข่าวว่า แพงนะครับ ตัวละห้าสิบบาทนะครับเก้าอี้นะครับ ค่าเช่านะครับ ส่วนโซนหลังนี่ผม ไม่ได้ต่อรองนะครับแต่เขาเสนอให้ที่ยี่สิบห้าบาทนะครับ นี่คือบรรยากาศการเล่นน้ำของ นักท่องเที่ยวนะครับทางนี้ก็จะมีเนี่ยเอาฟุตบอลมาเล่นอยู่ชายหาดนะครับ ก็มีบานาน่าโบ๊ท นะให้นั่งนะครับให้เล่นกันนะครับใครอยากนั่งอยากเล่นนะครับ ชมบรรยากาศนะครับเนี่ย ไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่นะครับ หาดบางแสน ก็มี สิ่งสกปรกเป็นเรื่องปกติครับหลายๆหาดนะครับ แต่ว่าบรรยากาศคนเล่นก็เยอะนะครับ เดี๋ยวจะพา เดินไปเรื่อยๆสัก หนึ่งร้อยเมตรนะครับ ชมบรรยากาศยามเย็นนะครับ คนเล่นเยอะมากนะครับวันนี้ ขยะหลายๆอย่างก็เกิดจาก นักท่องเที่ยวเนี่ยแหละครับ ฉะนั้นต้อง ดูแลช่วยกันนะครับ ตอนนี้น้ำขึ้นแล้วนะครับ น้ำเริ่มขึ้นแล้ว ฝั่งนู้นเยอะมากนะครับ ผมประเมินด้วยสายตานี่ วันนี้นะครับ หลักพันนะครับหลักพัน น่าจะ ไม่หลุดหลักพันนะครับ ที่ผมมานะครับวันนี้นะครับบรรยากาศตอนนี้ประมาณ สี่โมงเกือบจะห้าโมงเย็นนะครับ ก็ประมาณร้อยเมตรนะครับเดินมานะครับ ก็ยังมีคนเล่น เยอะนะครับ ใกล้ๆกันนะครับห่างกัน สิบถึงยี่สิบ เมตรนะครับ ลมแรงนะครับ เสียงลมแรง ทั้งในน้ำและก็บนบกนะครับ ผู้ปกครองก็จะยืนดูอยู่นะครับลูกหลานก็เล่นน้ำนะครับ บางส่วนก็นั่งกินรอนะครับก็มากันเป็นครอบครัวนะครับ อันนี้ผมเดินมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะครับ ก็ คนเยอะนะครับบรรยากาศอย่างที่บอกนะครับ ท่านใดจะมาเที่ยวช่วงนี้ก็ มาได้นะครับที่หาดบางแสนนะครับ ขนาดวันนี้เป็น วันนี้เป็นวันจันทร์นะครับ ก็ยังมีนักท่องเที่ยวเยอะนะครับ ถ้าวันหยุดเสาร์อาทิตย์นี้สงสัยจะเยอะพอสมควรนะครับ เออนักฟุตบอลนะครับแบ่งทีมเล่นกันแล้ว เออฟุตบอลชายหาดเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นโซนของที่นั่งนะครับก็มี คนนั่งเยอะอยู่นะครับ เอามาฝากครับบรรยากาศหาดบางแสน เก็บแล้วครับ บานาน่าโบ๊ท โอ้สุดยอดนะครับเนี่ย ก็จะเป็นเรือที่ใช้สำหรับลากนะครับ นี่นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ